เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นอีเวนต์ pack up ด้วยเช่นกันนะผมก็เป็นจี้เครื่องรางนะครับผมไม่รู้ว่ามันมาใหม่เปล่าเนาะแต่เห็นเขาบอกว่ามันมาใหม่นะครับผมอ่าใช่มาใหม่ก็คือไม้กายสิทธิ์ Guardian Victory นะครับผมก็คือเมื่อตก landmark นะผมสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือน Victory ขังคุก แล้วในถึงของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับค่าก่อสร้างนะครับผมส่วนหน้ากากมิเกียอันนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะโกงอยู่นะอันนี้โกงอยู่โกงอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเนื้อกันนะครับผมก็ถือว่า อืมก็ มันก็แบบเป็นที่ที่ถือว่าถามว่าเอามาเล่นได้ไหมมันก็พอแบบ มันก็แบบพอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ต้องยอมว่าพอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมวิธีการหานะครับผมก็ที่คำพิกอัพนะผม ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ต้นนะผมเริ่มตั้งแต่นะครับผมสิบห้าชิ้นเพื่อแลกเป็นบ้านเฮอริบ้านเฮอริเคนคำต้องสาปสิบหกชิ้นใช้ได้เป็นราชาที่ถูกในประเทศสิบแปดชิ้นได้บัตรเชิญคาปิบาร่าแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศพร้อมกับอุปกรณ์เขียนแบบนักดาบลูกเจี๊ยบมีจอมโจรหุ่นเลกามีบาซูก้าแมวกราฟฟิตี้นะครับผมยี่สิบชิ้นได้โดนแม่เหล็กทำลายเต๋าซึ่งไอตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะจะได้อยู่แล้วเออแต่ผมไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะส่วนอ่ายี่สิบก็เป็นบอร์ดโล่บอร์ด drop โล่ซูเปอร์อันที่ผมใช้อยู่ประจำอ่าแกนสีแดงนะครับผมก็อืมอันนี้ก็ถือว่าเฉยๆแล้วกัน shooter ยาแมงมุมอันนี้สำหรับยี่สิบชิ้นนะครับผมแล้วก็มีสนามแม่เหล็กกุหลาบสีดำอันนี้ถือว่าน่าจะแบบเอามาสายสารดีบ้างเนอะมีปลาซากุระ เอออันนี้ก็ถือว่ามาเวแบบว่าขังคุกเนาะขังคุกแล้วก็ปาดาบขังเลยโอ้กระต่ายภูเขาส่งแม่เหล็กแล้วก็ยี่สิบห้าชิ้นได้เป็นแม่เหล็กกราฟฟิตี้นะครับผมส่วนแลกเปลี่ยนจี้เครื่องรางนะครับผมแบบคาแบบว่าเป็น dark ก็มีไหมของผมดูก่อนของผมรู้สึกจะไม่มี <laughs> ก็เลยผ่านไปนะผมส่วนแสงก็จะมีแสงเมกานะผมสะสมชิ้นส่วนเนาะโอ้นี่คือจากร้านแพ็กเกจการ์ดนะครับผมก็จะมี rate คงที่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการแบบสะสมจี้เครื่องรางอ่ะ <laughs> อันนี้มาใหม่เนาะผมเป็นคาถาคำเตือน Victory ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะทำ ก็ลองทำดูแล้วกันนะผมส่วนตัวแล้วผมน่าจะขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับผมไปรออีกทีก็เว้นหน้านู่นเลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปแนวนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย